ลบคำว่าสามีเด็กไร้งานเกาะภรรยา เผยอาชีพที่แท้จริงวาวเตอร์สามีตาน้ำข้าว สุนารี ราชสีมา บกพร่องหน้าที่เต็มใจให้สามีซื้อกิน หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาว สุนารี ราชสีมา ซึ่งเจ้าตัวได้มาเผยเส้นทางชีวิต สุนารี ราชสีมาเคยแต่งงานกับภาณุมาศ อังกินันทน์ หรือผู้ใหญ่เต๊าะ มีลูกชายด้วยกัน2คน คือน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ แต่ภายหลังกลับพบว่าสามีของเธอนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว จึงทำให้สุนารีตัดสินใจหย่าและยอมยกสมบัติให้สามีเป็นการแลกเปลี่ยน ซึ่งน้องฮีโร่และน้องอาเธอร์ก็อยู่ในความดูแลของเธอ หลังจากนั้น สุนารี ราชสีมาก็มีข่าวว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์กับเจนศึกศรียานนท์ลูกบุญธรรมของพยับคำพันธ์ ซึ่งเปิดร้านที่พัทยาและทำหน้าที่ขับรถให้สุนารี ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง และสุนารีก็ได้ตั้งท้องกับเจนศึก แต่สุดท้ายสุนารีก็เสียลูกในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2550 ตอนที่อายุ 40 ปี จนเมื่อเดือนมิถุนายน 2557 สุนารี ราชสีมาในวัย 46 ปี ได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้กำลังคบหาดูใจอยู่กับวาวเตอร์ หนุ่มจากประเทศเนเธอร์แลนด์ แม้ว่าทั้งสองคนจะมีอายุที่ห่างกันถึง 20 ปี แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคเรื่องความรักแต่อย่างใด โดยหลังจากที่ประกาศว่าแต่งงานและใช้ชีวิตคู่ร่วมกันกับวาวเตอร์ ก็มีคำครหาเข้ามามากมายว่าเธอนั้นเป็นผู้เลี้ยงดูสามี ด้านสุนารี ราชสีมาเคยได้ออกมาเคลื่อนไหวประเด็นสามีฝรั่ง วาวเตอร์ มาก่อกินอยู่หลายครั้งบ้างแล้ว แต่ก็ยังถูกพูดถึงอยู่ตลอด ทำเอานักร้องลูกทุ่งเสียงดีสุนารีถึงกับต้องออกมาตอบประเด็นข่าวลือนี้อีกครั้ง พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า หลายคนถามว่าวาวเตอร์ทำงานอะไร มาอยู่กับพี่สุ เขาก็ไปสมัครตอนแรกๆก็รับแล้วด้วย เป็นฝ่ายประสานงานต่างประเทศ แต่พอวาวเตอร์ไม่อยู่ น้องสุนัข 20 กว่าตัวที่บ้านก็ลำบากเหมือนกันนะ คือวาวเตอร์เขาเป็นหลังบ้านที่ดีของพี่ เขาช่วยดูแลน้องหมาทั้งหมด เขาทำได้หมดทุกอย่าง เราหาคนมาเลี้ยงน้อง สุดท้ายก็ต้องดึงวาวเตอร์กลับมาดูแลเหมือนเดิม เราจ้างคนอื่นก็เดือนละ 20,000 แต่วาวเตอร์มาดูแลแทนไม่ต้องเสีย ทำให้เราไม่เป็นกังวลในการทำงาน